ทีมงานนะครับ โดยผมนะครับนายชาตุลวัฒน์นะครับ แล้วก็คุณพิเศษอารันภูวนาถนะครับ แล้วก็ คุณจตุรวิทย์นะครับ ซึ่งได้มาทำการบันทึกเทปในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นแปลงสาธิตของท่านอาจารย์สัจจาวาสีนังนะครับ ซึ่งให้เรานะครับมาทำการฉีดทดลองครับ ที่บ้านไร่อ้อยนะครับ ตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่นะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งก็จะมีการฉีดนะครับ ถั่วนะครับ แล้วก็แปลงข้าวนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ จะ แรงมากๆเลยนะครับ ซึ่งฝนฟ้าตกต้องไม่ตามฤดูนะครับ แล้วก็ข้าวนะครับ ก็สังเกตได้เลยนะครับว่า จะไม่สามารถที่จะหว่านปุ๋ยได้นะครับ เพราะไม่มีน้ำนะครับ แต่ว่านะครับ
ไม่มีน้ำ
ตอนนี้นะครับทีมงานของเราบริษัทยูแคนดูนะครับ ได้เอาฮีโร่นะครับ ซึ่งเป็นอาหารเสริมของพืชนะครับ ซึ่งให้อาหารเสริมทางใบนะครับ เรามาจะตอนนี้นะครับก็จะได้ทำการฉีด นาข้าวแล้วก็ถั่วดินนะครับ เราไปติดตามดูนะครับ ว่าตอนนี้กำลังฉีดฮีโร่นาโนอยู่นะครับ ในวันที่ 7 นะครับ
มื้อนี้วันที่
เดือนสิงหาคมปี 2555 ครับผม
7เนาะ
ตามมาเลยครับท่านผู้ชม
วันนี้วันที่ 7เนาะ
ใช่ครับ
วันที่ 7และอีก 7 วัน มาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ท่านอาจารย์สัจจานะครับ ก็เป็นคนที่มีแนวคิดนะครับ
โอ้ถ้ามันเขียวนี่มันสบายนะ
แล้วก็ มองการไกลนะครับ แล้วก็ ท่านเป็นคนที่กล้านะครับ แล้วก็ ชอบเกี่ยวกับการเกษตร บ้านเรามากๆเลยนะครับ
ลงทุนเยอะลงทุนเยอะ
ใช่ครับ
จอบลงทุน
ตอนนี้นะครับก็นะครับ
ลงทุน
กำลังทำการฉีดลูกนะครับ ซึ่งสังเกตได้นะครับ ข้าวนะครับ ไม่โดนน้ำฝนเลยนะครับฝนไม่ตกต้อง ตามไปดูนะครับ
ให้แต่ว่าลาก
สังเกตได้นะครับตอนนี้ ข้าวนะครับลักษณะจะไม่สวยมากเลยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้รับสารอาหารนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเรานะครับได้ฉีดฮีโร่นาโนเพื่อให้อาหารเสริมเกี่ยวกับพืชนะครับ แล้วอีก 7 วันนะครับ เราจะมาติดตามดูว่าข้าวนะครับ ซึ่งได้รับอาหารเสริมนะครับฮีโร่นะครับ แล้วก็ฮีโร่ไคโตซานของเรา นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับอีก 7 วัน
นี่ที่ผมวาน ที่ผมเอาเขามาวานนี่ประมาณ40 ป่านนี่
ครับ
ไม่ใช่น้อยๆนั่นน่ะ
ท่านอาจารย์
แปลงนี้ใช่ไหม
รวมหมดเลยเนี่ยนาผมมัน180 ไร่นะ
ครับ ก็ลงทุนนะครับ แล้วก็ทำการเกษตรมา หลายตัวมากๆเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับก็ ลงทุนไปกับข้าวนะครับ แต่ก็อยากจะได้ผลผลิตที่เต็มที่นะครับ แต่ว่าลงทุนไปก็ลงทุนนะครับ ตอนนี้นะครับก็
ทีนี้ถ้าได้
เราได้รับ นะครับ
หลายตันก็อยู่ได้
การสาธิตนะครับ จะมาสังเกตดูว่าข้าวจะได้กี่ตันนะครับ อีก 7 วันนะครับ วันที่ 14 นะครับ เราจะมาทำการฉีดรอบ 2 นะครับฮีโร่นาโนแล้วก็ฮีโร่ไคโตซานของเรานะครับ อีก 7 วันวันที่ 14 นะครับ ทีมงานบริษัทยูแคนดูนะครับ ก็จะมาติดตามผล ที่แปลงสาธิตของท่านอาจารย์สัจจาวาสีนังนะครับ ที่บ้านไร่อ้อยนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ก็มาติดตามดูอีกครั้งหนึ่งขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมอีก 7 วันจะมาติดตามผลอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆครับ
ครับครับผมครับผม
ครับ
ทีนี้